โสดครับ
หมวดโสดนะครับคำแรกผมขอคำปริศนาครับ
โอ้
อักษรมาครับ ระวังนะครับอย่าให้ตัวอักษรขึ้นครบนะฮะ
บิ๊กได้ไหม หมวดโสดนะครับ
เฮ้ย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 
บิ๊ก คุณบิ๊ก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
บิ๊ก
ไต้ฝุ่นก่อนแล้วไต้ฝุ่นก่อนก่อนไต้ฝุ่น
กดก่อนกด
กดแล้ว
ก่อนก่อนตอบเลยครับ
เนื้อคู่ยังไม่เกิด ใช้น้ำเสียงที่เชื่อดเฉือนแบบนิ่มๆฮะ
แล้วในความเป็นจริงนี่เนื้อคู่เกิดหรือยังครับ
แล้วเออของเรามี
อ๋อต้องเกิดแล้วสิครับผม
อืม เอางี้ก็ไม่โสดแล้วสิ
พี่รู้ไหมทำไมผมถึงกดไม่ทัน
ทำไมฮะ
ผมอยากให้พี่ชายผมเนี่ยมีคนเช็ดเหงื่อครับผม
อ๋อ
ไม่ต้องมาอ้างไม่ต้องมาอ้างขึ้นจะครบอยู่ยังไม่รู้อย่างเนี้ย
ไอ้ฮะ
เติมแค่ไม่กี่ตัวเนี่ย
ฮะ
โอเคโอเค
ตอบแล้วนะครับว่าเนื้อคู่ยังไม่เกิดนะครับ
ครับ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
ฮะเป็นไงฮะ
คำเดียวง่ายๆเลยฮะไต้ฝุ่น
ครับ
บุ๋มบ้านเรากลับบ้านเนี่ย
เดี๋ยวอาจารย์
อยู่ก่อนเพิ่งรอบแรกเพิ่ง
อ๋อ
เอารอบแรก
รอบแรกใจเย็นๆใจเย็นๆนะฮะตอนนี้นะฮะทีมกอไก่มีสามคะแนนขอไข่ยังไม่มีเลยแต่ยังเหลืออีกสองข้อในรอบนี้
โอเคโอเค ครับผม ครับ
ยังมีโอกาสอยู่นะครับ
ฮะ
ไปกันต่อครับในหมวดเดิมนะครับหมวดโสดนะครับคำต่อไปผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
หมวดของเราคือโสดนะครับ ระวังตัวอักษรขึ้นครบนะครับ
โอ้ย
ไต้ฝุ่นกดก่อนครับ
ไต้ฝุ่นครับตอบว่า
ยังไม่ลืมแฟนเก่า
เขาต้องถามน้องบิ๊กนิดนึงว่ากับคำนี้มันโดนเราบ้างหรือเปล่าครับ
เออผมไม่รู้นะฮะเพราะว่าผมโสดอยู่ตลอดเวลาครับ
โอ้ อยากถามข้างหลังอ่ะยังไม่ลืมแฟนเก่าอ่ะเคยมีเหตุการณ์อย่างนี้บ้างหรือเปล่า
มีไหมคะ
โอ้
ไวเลยนะ <laughs> หันควับเลยอ่ะมาดูที่คำตอบนะครับไต้ฝุ่นตอบมาแล้วนะครับว่ายังไม่ลืมแฟนเก่านะครับตอบถูกกอไก่จะกลายเป็นสี่คะแนน
ฮะ
ขอไข่ไม่มีคะแนนเลยนะครับ ยังไม่ลืมแฟนเก่าเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
โอ้โห ไม่รู้ว่าจบจบข้อนี้ต้องมีคนโดนวิดพื้นหรือเปล่า
นั่นน่ะสิฮะ
นี่แต่ก่อนอื่นเลยเอามาสักคะแนนหนึ่งได้ไหม
ครับ ได้ได้ได้
เหลือข้อสุดท้ายแล้วคุณบิ๊ก
ผมออมไว้ให้ก่อน
คำสุดท้ายในหมวดของโสดนะครับ พร้อมนะครับ ผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
บิ๊กได้ไหมครับ หมวดโสดครับ
ไต้ฝุ่นกด
โอ้ ยโอ้
ไต้ฝุ่นกดก่อน
ย
ฮะ
ความเร็ว ความเร็ว
ความเร็วไปเลิศฮะ
หน้าตา
ความเร็ว
ผม
ดีไม่มีแฟน
เป็นเลิศ
ฮะ
ระวังเวลาหมดนะฮะ
หน้าตาดีแต่ไม่มีแฟน
หน้าตาดีแต่ไม่มีแฟน
แต่ไม่มีแฟน
โอ้นี่อย่างพวกคุณนี่ก็ถือว่าเป็นคนที่หน้าตาดีมากๆมีแฟนยังครับ
ใช่ครับมีแฟนกันยังฮะ
มีแล้วครับผม
มีแล้ว น้องบอม
ยังหรอกครับ
ยัง
ฮะ
คุณบิ๊กก็โสดใช่ไหมครับ
เอ่อมีแฟนแล้วปวดหัวมีผัวดีกว่าค่ะ
เออได้ได้ได้ดีดี
และเป้าหมายของคนทั้งประเทศที่อยากรู้
ครับ
หนู
บุ๋มข้ามมาสองข้อและข้อนี้เพื่อนอยากฟังครับผม
ครับ
อะไร
สถานะสถานะเป็นไงบ้างครับ
เรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆ
โอ้ดีเลยคบได้เรื่อยๆดีๆจังเลย
ทำงานไปเรื่อยๆทำงานไปเรื่อยๆยังไม่โฟกัสเรื่องนี้
เออ ครับ
โอเคนะครับอ่ะมาดูที่คำตอบของไต้ฝุ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
ครับ
หน้าตาดีแต่ไม่มีแฟนเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป วันดี